พม.เคาะแล้วจ่ายรวดเดียว 3,000 บาท กลุ่มเปราะบาง ใครได้บ้างเช็คด่วน สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะกับ Pinmook Channel วันนี้ก็มีข่าวเกี่ยวกับ กลุ่มเปราะบางนะคะ เงินเยียวยากลุ่มเปราะบาง คณะรัฐมนตรีก็ได้ มีมติเห็นชอบจ่ายรวดเดียว 3,000 บาทนะคะ ก่อนที่จะไปฟังรายละเอียดของข่าว ฝากเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ Pinmook Channel ด้วยนะคะ เคาะแล้ว จ่ายเยียวยากลุ่มเปราะบางให้รวดเดียว 3,000 บาท มีความคืบหน้านะคะ การจ่ายเงินตามมาตรการช่วยเหลือเยียวยากลุ่มเปราะบาง ที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของ โควิด-19 ว่าที่ได้ช่วยเหลือกลุ่มเปราะบาง 3 กลุ่มนะคะ มีจำนวนทั้งสิ้น 6,781,881 คน โดยมีรายละเอียดดังนี้นะคะ ก็จะมีเด็กที่ได้รับเงินอุดหนุนเพื่อการเลี้ยงดูเด็กแรกเกิดจำนวน 1,300,000 กว่าคน ผู้สูงอายุที่ได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุจำนวน 4 ล้านกว่าคนนะคะ และ คนพิการที่มีบัตรประจำตัวคนพิการจำนวน 1,300,000 กว่าคน นายอนุกูล ปีดแก้วรองปลัดกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์เปิดเผยว่า ตามมติครม.เมื่อวันที่ 16 ที่ผ่านมานะคะ ได้อนุมัติการช่วยเหลือ ในส่วน ของ กลุ่มเปราะบางเรียบร้อยแล้ว สำหรับการจ่ายเงินจะมีการจ่ายเงิน 3 เดือน คือ พฤษภาคม มิถุนายน และกรกฎาคม โดยจะเป็นการจ่ายทบยอดนะคะ ซึ่งหากจ่ายได้ในเดือนมิถุนายนก็จะจ่าย 2,000 บาท ทีเดียว และเดือนกรกฎาคมอีก 1,000 บาท แต่ก็มีเงื่อนไขอย่างเช่นนะคะ ผู้สูงอายุและผู้พิการที่จะได้รับเงินจำนวนนี้ต้องไม่เป็นผู้ที่ได้รับการเยียวยาจากรัฐบาลมาก่อนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโครงการเราไม่ทิ่งกัน โครงการเยียวยาเกษตรกร หรือกลุ่มที่อยู่ในประกันสังคม แต่เด็กจะไม่ได้รับเงินในส่วนนี้อยู่แล้ว วิธีการรับเงินเยียวยากลุ่มเปราะบางนะคะ 3 กลุ่มนี้อยู่ในฐานข้อมูลของกระทรวงพม.ณ วันที่ 31 พฤษภาคม 2563 ซึ่งได้รับเงินอุดหนุนรายเดือนอยู่แล้ว ทำให้กลุ่มเป้าหมายทั้ง 3 กลุ่มนี้นะคะ ไม่ต้องไปลงทะเบียนเพื่อขอรับสิทธิ์ช่วยเหลือเยียวยาตามมาตรการนี้ แต่สำหรับคนที่เพิ่งจะเข้าเกณฑ์ อาทิคนที่อายุเพิ่งครบ 60 ปีที่ผ่านมานะคะ นายอนุกูลระบุว่าเนื่องจากที่ผ่านมาเราไม่ได้มีวิธีการลงทะเบียนเหมือนโครงการอื่นๆ ซึ่งทั้ง 3 กลุ่มนี้นะคะมีบัญชีอยู่แล้ว ซึ่งกระทรวงกำลัง หาวิธีเพื่อเสนอรัฐบาลสำหรับกลุ่มใหม่ที่เพิ่มขึ้นมา อย่างเช่นคนที่อายุเพิ่งครบ 60 ปีนะคะ ว่าจะพิจารณาอย่างไรสำหรับกลุ่มใหม่นี้ แต่อย่างไรก็ตามนะคะ คนกลุ่มนี้สามารถแจ้งความประสงค์กับพม.ของจังหวัดแต่ละจังหวัดได้เลย ในส่วนของผู้ที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ จะถูกตัดสิทธิ์เงินในส่วนนี้ออกหรือไม่ นายอนุกูลระบุว่าใน3กลุ่มนี้ส่วนใหญ่ อยู่ในเกณฑ์ผู้มีรายได้น้อยอยู่แล้ว และเชื่อว่าส่วนหนึ่งถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐอยู่แล้ว อย่างไรก็ตามผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ขณะนี้รัฐบาลก็มีแนวทางอยู่ ซึ่งเป็นส่วนของกระทรวงการคลังรับผิดชอบนะคะ ช่องทางการจ่ายเงินในกลุ่มนี้นะคะ ก็จะมีกรมบัญชีกลางโอนเงินช่วยเหลือไปยังบัญชีธนาคารโดยตรง และกรมบัญชีกลางโอนเงินไปยังองค์กรปกครองท้องถิ่น และองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะคะ จะนำเงินไปจ่ายให้เป็นเงินสด ได้แก่กลุ่มเป้าหมายที่รับเงินอุดหนุนรายเดือนเป็นเงินสดอยู่เดิมอยู่แล้ว อย่างไรก็ตามนะคะ คาดการณ์ว่ากลุ่มเปราะบางจะทำการจ่ายเงินรวดเดียว 3,000 ในวันที่ 20 กรกฎาคมนี้ ตอนนี้อยู่ที่ เงินนะคะ อยู่ที่สำนักบริหารหนี้สาธารณะ ซึ่งจะได้จ่ายเข้าบัญชีของพม.ซึ่งพม.ก็ขอความร่วมมือกับกระทรวงการคลัง โดยกรมบัญชีกลางก็จะได้ปลดล็อกการจ่ายเงินให้ประชาชนทันทีนะคะ พม.ก็จะพยายามจ่ายเงินเยียวยาให้กลุ่มเปราะบางนะคะ ไวที่สุดค่ะ